ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ somedayou อีกครั้ง
วันนี้จะพามาแต่งตัวนะคะ
ก็จะพาแต่งตัวในโทนของสไตล์มินิมอล แต่ก็มีความมีสีสันเป็นโทนพาสเทลน่ารักน่ารัก
ใช่ จะแต่งตัวไปทำงานไปคาเฟ่หรือว่าจะไปถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆก็คือได้เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ลุคแรกเลยนะคะ ว่าเราจะหยิบชิ้นไหนมาบ้างเนาะ
ลุคแรกนะคะก็เป็นตัวนี้เลยเป็น blazer ที่จะออกสีอะไรนะ
สีครีมครีมเหลืองๆ อมเหลืองนิดนึง
ใช่ มันจะแบบใส่แล้วมันจะดูมีความแบบมินิมอลใช่ไหม เพราะมันเป็นสี earth tone จินก็เลยเอามา match กับเสื้อข้างในนะคะ ที่เป็นสายเดี่ยวที่มีความพองนิดนึง แล้วก็เป็นผ้าผิวๆบานๆหน่อยเนาะ จะเป็นสีออกม่วงๆชมพูใช่ไหมเคส
ใช่แล้ว แล้วก็ลุคนี้จะทำให้รู้สึกว่าเป็นคน soft ๆ เป็นคนหวานๆ แต่ก็สามารถใส่ไปทำงานหรือว่าทำงานเสร็จก็อาจจะออกไปคาเฟ่ได้เลย
อ่ะถอด blazer ไง พอถอด blazer ปุ๊บมันก็จะแอบแซบนิดนึง แล้วจินก็ตัดด้วยรองเท้าที่มีสีสันอย่างรองเท้าสีเหลือง แล้วเราก็ถือกับกระเป๋า
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนิดนึง ก็ดูโอเคเลยลุคนี้
โอเคค่ะ เป็นลุคถัดไปนะคะ
เราก็จะเลือกเป็นเดทไหมเดทสีเหลืองที่มีความแบบว่า earth tone อีกแล้วอะ
เออ ใช่
รู้สึกว่าจินอะรู้สึกว่าใส่เดทสีนี้แล้วขับผิวสำหรับผิวน้ำผึ้งมากเลยนะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแบบใส่เดททรงเนี้ยแล้วคนทรงตรงจะดูโป่งขึ้นด้วย อันนี้จินก็จะเลือกมา match กับกระเป๋าที่มีโทนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสะพายแบบแบบ shoulder bag เนาะ มันจะทำให้ลุคนี้ดูแบบเอ้ยดูหวาน match กับรองเท้าสีเหลืองด้วย มันก็จะไปในทิศทางเดียวกันเนาะ
แต่ถ้าเกิดใครกลัวโป๊นะคะ เราก็จะหยิบ blazer ตัวเมื่อกี้เลย คลุมทับจะเปลี่ยนกระเป๋าด้วยเนาะ เปลี่ยนเป็นสี
สีเบจอะเป็นสีเบจทำให้มันเข้ากับลุคกระเป๋าแล้วมันจะดูหวานขึ้นด้วย
อ๋อ ใช่ แต่มันก็มีความแบบโทนมินิมอลอยู่ คุมโทนมากเลยลุคเนี้ย
ก็เป็นในทิศทางเดียวกัน
ใช่แล้ว
แล้วเผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยอยากให้มันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นก็เลยหยิบเป็นกระโปรงสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูแบบนมนมปะใช่ไหม
เออใช่สีแบบเออนึกถึงไส้กรอกนม
ไส้กรอกนมอร่อยนะไส้กรอกนมนมนมนุดนุดนิดนึงนะคะ
<laughs> อร่อยอร่อย
มันก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันเลยสีทุกคนเห็นไหมอุ๊ยมันละมุนตุ้นมากเลย แล้วจินก็เอามา match กับนี่เลยกระเป๋านะคะ crossbody เนาะที่เป็นทรงครึ่งวงกลม
เป็นน้อง ใช่แล้วก็ปักด้วยน้องเดซี่ทำให้ลุคมันดูแบบน่ารักขึ้นมาอีก
ก็เพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกด้วยรองเท้าผ้าใบนะพอเปิดส้นปุ๊บมันก็จะทำให้ดูเด็กขึ้นไหมลุค
ใช่ แต่ก็ยังดูความแบบดูโตดูไปทำงานได้
เออดูไปทำงานก็ได้ ก็ยังคงอยู่กับกระโปรงตัวสีชมพูนมนมเมื่อกี้อยู่เนาะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากตัวที่เป็นเดทที่ใส่ทับข้างในอะเหลือแต่คาร์ดิแกนที่เป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็ยังคงคุมโทนเดียวกันอยู่นะ
สีออกครีมเบจๆหน่อยนะคะลุคนี้ก็จะทำให้สีมันดูมีความ earth tone อยู่
จริงเราผ่านมาหลายลุคแล้วก็ยังมีความ earth tone นะ แล้วเราก็ match กับกระเป๋านะคะ ที่เป็นทรง crossbody อีกแล้ว อันนี้ก็เป็นครึ่งวงกลม แต่ว่าอยากตัดกับกระเป๋าที่มีความเป็นสีดำลายตารางนะคะ แล้วก็รองเท้าที่เป็นส้นตึกนะ แล้วก็มีความลูกฟูกนิดๆ ดูดูแบบน่ารักกรุบๆอ่ะ
ลุคนี้ก็จะ feeling เหมือนเป็นนักศึกษาไปเรียนอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถือหนังสือหน่อยนึงนะ
ใช่ใช่
ลุคนี้คือได้เลย
น่ารักถ้าเกิดใครคิดไม่ออกว่าไปมหาลัยแต่งตัวยังไงดีก็ลุคนี้ไปเลยเนาะ
ใช้เสื้อผ้าแบบแค่สองชิ้นก็คือโอเคแล้วอะ คาร์ดิแกนตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือสามารถนี่เปิดกระดุม พอเปิดกระดุมปุ๊บเราใส่เสื้อเป็นเสื้อกล้ามข้างในสีสันสีสันก็ได้มา match กับจากกระโปรงก็เปลี่ยนไปเป็นกางเกง มันก็จะได้อีกลุคนึงที่รู้สึกแบบ
จะมีความทะมัดทะแมงขึ้น
อันนี้นี่ match กับกระเป๋าสีน้ำตาลด้วย แล้วก็จับ match กับรองเท้าแตะสีขาว
ให้แบบเป็นลุควันชิลๆ
กางเกงเพิ่งสังเกตว่าเราใส่กางเกงที่มันมีแบบความผูกเป็นโบตรงเอวด้วยมันทำให้แบบคนที่เอวแบบแบบไม่ได้เอวเล็กอย่างจินที่เป็น เอว เอส อะพอผูกแล้วมันทำให้เน้นเอวปุ๊บมันจะดูแบบมี curve กางเกงตัวนี้ดีมากเลยนะคะ แนะนำคือเก็บทรงดีมากใส่แล้วสวยมากๆเลย
ใส่แล้วดูขายาวมากเลยอะคือกางเกงตัวนี้จริงๆอะเคสใส่แล้วเคสก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำให้ดูสูงนะจากคนที่แบบตัว size mini
เออแต่จริงๆอันนี้คือเชียร์มากผ้าก็ดี cutting ก็ดีนะคะทุกคน อย่างคาร์ดิแกนตัวนี้พอเราร้อนอะไรเงี้ยเราก็ถอดออกได้เพราะว่าเมืองไทยมันร้อนใช่ไหมแล้วก็ถอดคาร์ดิแกนเลยจ้ะข้างในจะเปลี่ยนเป็นเสื้อกล้ามสีอื่นก็ได้นะคืออันนี้แล้วแต่เราจะเอาไป match เลยแต่เราแบบอยากให้ลุคนี้ดูมีสีสันก็เลยมา match กับเสื้อกล้ามสีก็จะได้เป็นอีกลุคนึงเนาะลุคนี้ก็จะแบบวันชิลๆเปลี่ยนจากกระเป๋าที่ดูเป็นทางการหน่อยถือเป็นกระเป๋าผ้ามันก็จะดูแบบชิลๆไปจ่ายตลาดได้เนาะแต่ก็แบบคุณนายแอบแซบนิดนึง
เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ blazer ตัวนี้จะเป็น blazer สีเขียว match กับกระโปรงลายสก๊อต
สีเขียวอันนี้จะเป็นเขียวแบบแนวตุ่นๆ พาสเทล พาสเทลนะคะ แล้วก็เกือบจะขอบนะ จะแบบไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้สั้นมากเนาะ
ใส่แล้วจะดูแบบดูสูงขึ้น
อืม จินก็เอามา match กับ
เสื้อกล้ามให้มันดูโปร่งขึ้นเนาะ
อืม เราจะไม่ติดเนาะ เราจะเปิดออกมา แล้วก็ match กับกระโปรงที่มันมีความสั้นขึ้นมานิดนึง ตัดด้วยกระเป๋าขาวอะไหล่ทอง คือก็จะดูแบบ อืม ไปทำงานได้เก๋ไก๋นะคะ
ถ้าเกิดใครแบบใส่กระโปรงรู้สึกไม่มั่นใจก็เปลี่ยนมาเป็นใส่กางเกงได้นะคะ ตัวนี้จินจะเลือกหยิบมาเป็นกางเกงสีเหลืองให้ความแบบเออยังมีความสดใสดูน่ารัก
แล้วก็ดูทะมัดทะแมงด้วย ซึ่งกางเกงตัวนี้ผ้าดีมาก ดีมากจริงๆนะคะ แล้วเราใส่แล้วรู้สึกแบบเก็บตรงเอวอะ แต่ว่าปล่อยช่วงปลายขา
ผ้ามันจะพลิ้วๆใส่แล้วดูเป็นคนดูมีสะโพกดูมีเอวเหมือนกันนะ
อืม ใส่แล้วเย็นด้วยตัวนี้ชอบมากค่ะ พอเราใส่ blazer แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันรู้สึกแบบ blazer หลายลุคแล้วเนาะ ลองถอด blazer ออกแล้ว match กับกางเกงตัวนี้ด้วยสายเดี่ยวอะ แล้วก็ match กับกระเป๋าที่มีสายโซ่นิดนึงนะคะ มันจะทำให้เราดูรู้สึกแบบเป็นสาวที่ดูมั่นขึ้นอะใช่ไหม ใครที่แบบว่าไม่อยากที่จะแบบว่าใส่สายเดี่ยวอย่างเดียวเนาะ เราก็ไปหาพวกเสื้อเชิ้ตมีความโปร่งแสงแล้วเห็นเนื้อหนังข้างในของเรานิดนึง มันจะได้รู้สึกว่าโปร่งขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ดูไม่ตันเนาะ match กับกระเป๋าสีดำเลย อุ้ยลุคนี้เราชอบนะ ทุกคนว่าไง
เราว่ามันก็สวยนะลุคนี้แอบเท่ด้วยกระเป๋าสีดำ
อุ้ยเราใส่รองเท้าส้นสูงสีขาว เราชอบนะเนี่ย ลุคนี้คือดีเลย
ถือหนังสือไปเรียนปะคะ
ถือหนังสือไปเรียนด้วยค่ะ
เป็นลุคที่แบบเหมาะกับผู้บริหารยามเช้านั่งอ่านหนังสือพิมพ์จิบกาแฟนิดนึงก็แบบเอ้ยได้เนาะ
เอ้ยนั่นน่ะสิอ่า ตัวนี้เลยนะคะ เชิ้ตตัวเมื่อกี้เลย ถ้าใครไม่อยากใส่คลุมนะคะ ก็เอามาใส่เป็นเชิ้ตธรรมดาเลย เห็นไหมทุกคนมันจะมีความแบบโป่งจริงๆนะ โปร่งแสงค่อนข้างจะแบบเห็นเนื้อหนังนิดนึงเนาะ จินก็เลยเอาไป match กับตัวเสื้อกล้ามอืม
เอามาใส่ทับ
ก็จะได้เป็นลุคที่แบบหวานขึ้น แล้วก็ดูแบบเกลาๆกรุบๆนะ อย่างในรูปเลยเห็นไหม
นี้ก็จะแมทคู่กับกางเกงยีนนะคะ ก็จะได้ลุคทะมัดทะแมงขึ้น ใช้คู่กับรองเท้าผ้าใบ
กางเกงยีนอันนี้จะแบบว่าแนะนำว่าถ้าใส่เสื้อทรงนี้อยากให้เป็นกางเกงยีนที่ขาเล็กนิดนึงเนาะ มันจะได้ดูแบบไม่ไม่ตัน
เพราะว่าด้วยความที่ชายเสื้อมันปล่อยออกมาอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกมันเป็นกางเกงยีนตัวนี้ที่ค่อนข้างเก็บทรง
ลุคต่อไปก็คือกางเกงยีนตัวเดิมเลยนะคะทุกคนเอามา match กับเสื้อคาร์ดิแกนก็ได้ เราก็เลยหาเสื้อกล้ามสีขาวมาใส่ไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่คาร์ดิแกนแบบติดกระดุมบนแค่อันเดียวเนาะ คือลุคโดยรวมคือน่ารักมาก เอามา match กับกระเป๋าสีน้ำตาล ซึ่งรู้สึกแบบก็ดูมีสีสัน แต่ก็ยังคงความมีน้ำตาลนิดๆมาตัดเนาะ เคสว่าไงลุคนี้
ก็ได้ลุคที่แบบเท่ๆดีนะน่ารักด้วย
เฮ้ย โพสอะไรของเขาอะ
เอ้ยเขาดูมั่นใจนะคะเพราะเขาใส่แบบนี้เพราะว่าจินชอบใส่กางเกงใช่ไหม
ใช่ จินเป็นคนชอบใส่กางเกง มันดูแบบทะมัดทะแมงเนาะ มีใครแบบชอบใส่กางเกงแบบจินไหมอะ แต่คือกางเกงยีนตัวนี้ก็แนะนำอีกแล้วนะทุกคน คือแบบใส่ที่ไรคนถามทุกทีเลยนะคะ เดี๋ยวแบบแปะร้านให้นะ
ไม่รู้จะหยิบอะไรก็กางเกงยีนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่แบบมันใส่ง่ายดีเข้ากับทุกลุคไม่ว่าจะ match ไปกับอย่างคาร์ดิแกนเมื่อกี้หรือว่าถัดมานะคะเราก็จะหยิบมา match กับทวิตก็ได้นะ
ใช่ พอใส่คู่กับทวิตแล้วก็ติดกระดุมหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสีจืดทางชุดก็เลย match กับกระเป๋าที่มีสีสันนิดนึง อย่างกระเป๋าสีแดงนะคะ ทรงที่แบบเป็นทรงถือเลย คู่กับรองเท้าที่เป็นส้นสูง แต่งออกมาแล้วก็ยังชอบตัวเองนะ ลุคนี้คือทำให้รู้สึกดูเหมือนเป็นสาวที่มั่นใจมากขึ้นนะ
ลุคนี้เราเห็นแล้วเราก็นึกถึงคุณจางมันวอนอีกแล้ว
เพราะมันเป็นผ้าทวิตใช่ไหม
ใช่แล้วอะไรที่เวลาใส่ผ้าทวิตทีไรจะนึกถึงจางมันวอนทุกทีเลย
อันนี้ต่อไปนะคะก็คืออยากเป็นเลขาคิม ก็เลือก match กระโปรงกับเสื้อที่มีความแบบว่าโชว์ไหล่นิดนึง ด้วยความที่เราเป็นคนไหล่กว้างไง เราก็เลยใส่เสื้อทรงนี้นะคะ match กับกระเป๋าเป็นสีน้ำตาล อุ้ยลุคนี้คือเอาจริงๆนะ คุมน้ำตาลทั้งลุคเลยนะ ใช่ไหม
เสื้อเป็นลายดอกนึกถึงหน้าสปริง
ก็ไม่ได้หวานมากนะ ก็คือหวานกลางๆ เพราะว่ากระเป๋ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ในความรู้สึกของจินนะ เฮ้ยแต่ลุคนี้จินชอบอีกแล้ว คือเป็นคนอินสีน้ำตาลมากก็ยังคงเป็นกระโปรงตัวเดิมอยู่นะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากเสื้อที่เป็นแบบว่าใครไม่อยากหวานมากเกินไปเลยค่ะคิมไงก็เปลี่ยนเป็นสายเดี่ยวก็ได้ เป็นสายเดี่ยวแล้วก็หา blazer อะไรเงี้ยมาใส่คลุมสักตัวนึงก็เลยเลือกเป็น blazer สีนี้นะคะ ที่มีความแบบว่า
เป็น blazer ลายสกอตจะให้ความแบบดูมีความ formal ขึ้นตัดด้วยรองเท้าผ้าใบซึ่งทำให้เราดูแบบไม่โตเกินไปเนาะมันจะได้ลุคแบบเออมีความน่ารักน่ารักอยู่
อืม แล้วเราก็ match กับกระเป๋าโซ่สีทองนิดนึง เพราะว่าอยากให้รู้สึกว่ามันก็ยังดูทางการด้วยการถือกระเป๋าที่เป็นทรงที่ทางการไม่ได้ดูไม่ได้ดูเด็กเกินเนาะ
เป็นลุคของวันนัดประชุมนะคะ จินก็จะ match แบบนี้เลยเนาะ
ใช่ ต่อไปนะคะก็ยังคงเป็นกระโปรงตัวเดิมนะคะ เอามา match กับ blazer ก็ถอด blazer แขนยาวออกเปลี่ยนเป็น blazer แขนสั้นที่มีสีสันมากขึ้น อันนี้ก็จะติดกระดุมบนนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็ปล่อยชายเสื้อข้างล่าง match กับกระเป๋าที่มีความแบบว่าครึ่งวงกลมอีกแล้ว
มันจะดูมีอะไรอะไรขึ้นด้วยทรงกระเป๋า
จริงๆกระเป๋าใบนี้คนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ในคลิปนี้เลยเนาะ จากกระโปรงสั้นนะคะ แล้วก็มาในหมวดของกระโปรงยาวบ้าง คือเป็นชุดจากร้านเดียวกันหมดเลย จินก็เลยเอามา match กับกระเป๋าใบเดิมอีกแล้วนะคะทุกคน ก็คุมโทนเป็นโทนสีน้ำตาล แต่ด้วยความที่แบบว่า เอ้ย เราแบบไม่มั่นใจเนาะ ก็หาคาร์ดิแกนมาคุมสักตัวนะคะ ก็ไปในทิศทางสีเดียวกันก็คือคาร์ดิแกนสีเหลือง เพราะว่ากระโปรงเป็นสีเบจอะ พอ match กับสีเหลืองแล้วมันดูละมุนตุ้นมากเลยนะ
ลุคนี้จะให้ความแบบหวานๆยามเช้าไปเดินเก็บดอกไม้ในสวนอะไรอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยดอกเดซี่ แต่ลุคนี้คือเราชอบมากเลยนะ จินใส่แล้วก็รู้สึกแบบ อืม เป็นวันที่แบบไปทำงานแล้วก็แค่ใส่คาร์ดิแกนไปได้เนาะ
ใครไม่อยากใส่เป็นเสื้อ blazer อย่างเงี้ยก็ลองมองหาเสื้อคาร์ดิแกนก็ได้ค่ะ เรารู้สึกว่าการใส่คาร์ดิแกนมันใส่ง่ายดี คุมหนาวได้ด้วย คุมแดดได้ด้วย ก็เลือกเป็นคาร์ดิแกนที่ค่อนข้างผ้าบางสามารถใส่ในไทยได้ ทั้งหมดที่เราเลือกมาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นไอเดียให้กับทุกคนที่อยากแต่งตัวไปทำงานก็ได้ ไปเรียนหรือไปคาเฟ่ก็ได้เนาะ
อืมใช่ ส่วนมากถ้าเกิดว่าอยากไปคาเฟ่ก็คืออย่างเรา match คาร์ดิแกนไปแล้ว แล้วก็เอาคาร์ดิแกนออก เอา blazer ออกก็จะเหลือเสื้อข้างในที่เป็นสายเดี่ยวอะไรเงี้ย ก็ไปถ่ายรูปที่
ที่คาเฟ่ได้เสื้อผ้าที่เรามีอยู่เราก็สามารถนำมา
เออ
match ได้หลายลุคเลย
คือเราอยากให้มัน useful อะในแต่ละชิ้นอะคลิปนี้ก็จะมีทั้งกระโปรงสั้น กระโปรงยาว คาร์ดิแกน blazer แขนยาว แขนสั้นนะ ก็คือมาครบหมดเลย แล้วก็จะเป็นตัวเดิมๆซ้ำๆที่เราจะเอามา match กับชิ้นใหม่ๆให้ทุกคนดูเนาะ
หวังว่าจะเป็นไอเดียไปแต่งตามกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบสไตล์แบบเราสไตล์โทนมินิมอลแต่ว่ายังมีความสดใสด้วยสีของพาสเทลนะคะ
ก็ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ คือตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลย ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้เท่าไหร่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย